ด้านของอปทอย่างเช่นอบจ.พิจิตรนะครับก็อุดหนุนทีมแพทย์พยาบาลครับจัดซื้อรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย2คันรองรับการตรวจหาเชื้อครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรับมอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยนะครับหรือว่า Biosafety Mobile Unit จำนวน2คันด้วยกันจากพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อให้ทางด้านของสสจ.ประจำจังหวัดนำไปใช้ในการตรวจหาเชื้อเชิงรุกในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดพิจิตรแหละครับ
ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งแรกที่จัดซื้อรถโมบายดังกล่าวค่ะเพื่อใช้ในจังหวัดใช้งบประมาณ 3,800,000 บาทค่ะโดยกลไกการทำงานของรถถอดแบบมาจากรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานด้านในจะมีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะเก็บตัวอย่างสามารถนั่งได้2คนเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะนะคะในการสวอปค่ะมีชุดไมโครโฟนสำหรับสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ที่เก็บตัวอย่างกับผู้เสี่ยงสูงที่ถูกสวอปภายนอกนะคะยังมีหัวฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหลังจากการเก็บสวอปแล้วด้วยค่ะ
สำหรับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยทั้ง2คันนี้ครับจะเริ่มใช้งานในวันนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับที่อำเภอทับคล้ออย่างข่าวเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนให้ทราบนอกจากลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีการตรวจเชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจากเป็นอำเภอที่ยังพบผู้ติดเชื้อต่อเนื่องทุกวันเป็นประจำนะครับเป็นจำนวนมากก็จำเป็น
ค่ะ